ลูกค้างานเด็ก หนาวนี้อยากให้เก็บราคาโคตรดีและงานโคตรสวย
ดีมากราคาดีมาก
มาเลยมาเลยนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้ 45 กิโลเหมือนเดิม
ราคา 1,900ป่ะ
อุ๊ย
ใช่ค่ะราคา 1,900
ราคาดีมากใช่
บอกราคาก่อนเลยลูกค้า
โคตรถูกอ่ะ
ลูกนี้นะ
ถูกมาก
เดี๋ยวลูกค้าดูงานข้างในจ่าย1,900ได้อะไรบ้าง จ่าย1,900แล้วทำต่อได้ไหม ไปต่อมีกำไรไหม ถ้ามีกำไรจัดเลยแม่หนาวนี้
แล้ว
ค่ะ
ฟันกำไรกันเลย
งานที่ list มา1,900ถูกแล้วมีถูกกว่า1,900อีกงานที่ list มา
เออเป็นไง
ใช่ เลิศมาก
แจ้งราคาให้รู้เลยว่ามีถูกอีก
อันนี้ของเด็กนะจ๊ะ ของเด็กนะจ๊ะ
อุ๊ยอันนี้แบบว่า แอบเห็นน่ะ
เดี๋ยวตัวแรกขอแบบปึ้งปึ้ง
อุ๊ย โคตรสวยเลยอ่ะ
ตัวแรกขอแบบปึ้งปึ้ง
อุ๊ย นี่อันนี้อะไรอ่ะ แบบว่า
อุ้ยมันมีขนแกะเด็กด้วยว่า
เวอร์มาก
อุ้ย
คือแบบ เอาจริงมันปึ้งทุกตัว
ฟีดเด็กขนแกะ
<laughs> เนี่ยปักเนี่ย โอ้โห
ขอนี่ก่อนเลย
ด้านข้างนะคะ
อุ้ยหนูอยากได้ตัวนี้อะ
ทุกคนน่ารักมากค่ะ บอสน่ารักมาก
บอลขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะ อุ๊ย
อุ้ยหนูอยากได้ตัวนี้อะ
นี่ ตัวฉัน
แพ้ตัวนี้
อ่ะ สวยมาก มา
แม่แรงมาก
ดู
แต่หนูอธิบายงานก่อนนะ
1,900อ่ะแม
ตัวนี้เป็นรวมหนาวเด็กลูกค้ามีทั้ง
่
ใช่
เสื้อสเวตเตอร์แจ็คเก็ตกางเกงแล้วก็มีเดรสนิดหน่อยแต่หลักๆเลยที่จะออกส่วนใหญ่มันจะออกแจ็คเก็ต
แจ็คเก็ต
ออกเป็นทรงเสื้อ
ใช่ค่ะ
ใช่
เยอะ
เนี่ย
แล้วงานแจ็คเก็ตอะ
อุ้ยหนูขอติดดุมก่อนนะ
ติดเสื้อดีนะเพราะงานเสื้อทำราคาได้
ใช่ค่ะ ใช่เนี่ย
ทำราคาได้มากกว่ากางเกง
ได้ไหมติดกระดุม
ขอติดดุมก่อน
<laughs> ได้ไหม
ติดดุมไม่ขึ้น อ่ะเดี๋ยวเอาเลยก็ได้
อ่ะ
ลูกค้าบอกทริคนะบางทีเป็นซิปอย่างเงี้ยเวลาอัดก้อนมาบางทีตัวล็อกอะ
เพราะสวยอยู่แล้ว อุ้ยเนี่ยไอพิง
มันบีบลูกค้าเอาไขควงอะ
ใช่
ทรงสวยมาก
งัดได้เลยนะ
อุ้ยสวยมาก
สวยมาก
ลูกค้า ดูขออนุญาตซูมให้ลูกค้าดูหน้ากล้อง เนี่ย งานเด็กนะคะ ลูกค้าขางานค่อนข้างใหม่สวยโอ้โหแบบว่า
โอ้โห
ดีไซน์แบบโอเคมากเลยลูกค้าขาอ่ะขึ้นไม้ได้เลยนะ บางหนูเห็นเนี่ยข้างกระสอบอ่ะคือเป็นงานแบบปักเวอร์มาหลายตัวแล้วนะ ปักเวอร์ลูกค้าเนี่ย งานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็มีพวกงานแจ็คเก็ตแบบวาซิตี้เด็กด้วย
แม่ขา
ใช่ อุ้ยนี่น่ารัก
ค่
อุ้ย
มากลูกคุณหนูอ่ะ
ะ
แก
งานทวิตเด็กจ้า
เอ อ ลูกคุณหนูเวอร์นะคะ
นี
ลูก่ค้า
ซูตูด ลูกค้าอ่าน
นะ
สูตู้
ลูกค้าอ่าน <laughs> พูดไม่ได้
จัดการ เซนเซอร์เอง
สูตูด
เซนเซอร์เสียงเอง
ก็ว่าอยู่อะไรแบบ
เออ หนูก็เอ้ยอะไรอ๋อ
มีเซนเซอร์
เดี๋ยวหนูนับให้นะแม่
นี่
ใช่
แต่ตัวเนี้ยจำนวนตัวขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าได้แจ็คเก็ตเยอะกางเกงน้อยเพราะมันเป็น mix ใช่ป่ะมันจะกะจำนวนตัวยากเดี๋ยวหนูให้น้องนับกระสอบนี้ให้เลยเนี่ยกางเกงก็จะมีติดแบบนี้นะคะ
รีวิวเดี๋ยวพี่รอแจ้งรหัส CF อีกครั้งหนึ่งนะ
รีวิวเราส่งให้ฟรีอีกใช่ป่ะ
ใช่ค่ะบอสอุ๊ย
โอ้โหแม่คุ้มมาก
ไอเด็กเท่มากตัวนี้
แรงนะราคา
ใคร
1,900 ส่งฟรี
ใช่
ขาย
อีกนะ
แล้วมีถูกกว่านี้ด้วย
เออ
เออ
ตอนนี้ก็คือแบบ
นี่
โอ้โห
แจ็คเก็ตยีนบุโขนแล้วข้างหลังเป็นกระต่ายลูกค้า น่ารักเวอร์
เนี่ยน่ารักมาก
งานสวยจริง
อุ๊ย แต่งแบบว่าสวยๆเลยนะคะ
นี่ สวยมาก ตัวเมื่อกี้สวยมากสีเขียว
ขนเป็ดเด็กปะ
ใช่
โชว์หน่อย
โอ้โห อุ้ยเหมือนจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วย
มันแบบว่ามันคะรวมทรงรวม
อุ้ย
อุ้ย
อะไรมาเลยนะลูกค้า
นี่บูนวม
แชมป์ตุ๊ด
แช
แชมป์ตุ๊ด
<laughs> มป์โลก
สีอาจจะแจ่มไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรลูกเราจะได้แบบมองหาเจอ
ถ้าลองเปิดไปแล้ว ถ้าลองเปิดไปแล้วนะแม่เปิดไปแล้วเรียบร้อยเลย
นี่กางเกงเป็นยีนบุนวมเด็ก
อุ๊ย แล้วคือเขาแบบโอ้โหมีแบบลูกฟูกด้วยนะลูกค้าเขาร่วมแบบ
ใช
อันเนี้ย
ค้าทรงค้าแบบมาเลยอ่ะ
แม่วิเคราะห์เอานะแม่วิเคราะห์เอาเลย1,900เดี๋ยวหนูจะโชว์ให้หมดก้อนเลยว่าเอาไปทำต่อได้ไหม
ใช่ งานแบบว่าโอ้โห
แต่หนูขายมือสองมาเนี่ยอันเนี้ยฟันกำไรได้หน่อๆเลย
โอ้โห
ลูกเนี้ยรหัสเนี้ย
ต้นทุนมาขนาดนี้ลูกค้า
แนะนำมาก หนูลงมาประมาณเกือบ500ลูกตอนนี้เหลือเท่าไหร่เช็คสต็อกให้หน่อย
นี่สวยมาก
โอ้โห
174 ไม่รู้ว่าหนาวเนี้ย
สวยมาก
จะหมดตอนไหน
ใช่
อาจจะหมดเดือนนี้เลยก็ได้แ
อยากได้ตัว
อุ๊ย
ล้วเดือนหน้าอาจจะไม่มีของนะ
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะตอนเนี้ยลูกค้า
อุ้ย
เพราะ
ที่เล่นงานเด็กอะทยอยตุนไปหลายงานแล้วนะ
เนี่ยกระสอบแบบเนี้ย
เขาวนตุนกันแล้วนะ
หนูขาย 2,200 2,500 ได้นะ
โทษนะคะ
2,500 ลูกค้าไปทำยังได้กำไรเลยแต่หนูอะ
อุ้ยลายรวย
ล็อตใหญ่ใช่ไหมรับมาถูกหนูก็ขาย 1,900 เลย
ใช่นะคะ
เอาไวคือ เราเน้นหมุนเวียนของไวรับของมาเยอะปล่อยไวกำไรนิดหน่อยแต่ถ้าลูกค้าอยู่ได้ลูกค้ากำไรเยอะ
อ่า
ลูกค้าก็โตขึ้นและลูกค้าก็มาซื้อหนูมากขึ้นเนาะ จะได้แบบว่า
เนี่ย โอ้โห
ช่วยๆกัน
นี่ตัวนี้งานปักแขน
โอ้โห
อุ๊ย
ปักเวอร์มากลูกค้า
การ์ตูนแมวส้มมีป้าย
ทิ้งตัวนี้เลย
<laughs> ทิ้งเลยเนี่ยปักแขนเวอร์มาก
เอาตัวนี้ก่อน เนี่ย
เห็นปะ
มันจะออกแจ็คเก็ตเยอะออกเสื้อเยอะแล้วงานแจ็คเก็ตลูกค้าไป up ราคาได้ รอถูกกว่านี้ <laughs> ถูกแล้วชิดทุนหนูมาก 1,900 แต่ว่าเน้นจำนวนไงหนูเน้นจำนวนเอาจำนวนเยอะ
ใช่ นับจำนวนตัวให้ด้วยนะ นับจำนวนให้อยู่ไหมโอเคนับอยู่เนาะเดี๋ยวนับจำนวนให้ลูกค้า
โชว์กางเกงให้ดูด้วยนะกางเกงก็ใหม่มากลูกค้า
อุ๊ยจริงๆมันน่ารักอ่ะอุ๊ยอันนี้งานเด็กผู้หญิง
โอ้ยฟีด ขนแกะขนแกะเด็ก นี่
อุ๊ยจริงเลิศลูกค้าตัวเนี้ย1,900คุ้มหนูบอกเลย
ราคามาดีมาก
ปกติเขาแบบว่างานเด็กเขามีแต่บอกว่างานมันแพงนะ
กางเกงสามแถบอดด
นี
อาดิดาสพูดไป
่
อดด
<laughs> ออดอนะคะลูกค้าค่ะอ่ะปล่อยรหัส CF เลยละกันลูกนี้
ชอช้าง30
ชอช้าง30ลูกค้าค่ะ
ชอช้าง 30จ้า
ส่งฟรี1,900ชอช้าง30 คุ้มมาก
แม่ลูกใหม่ก็คุ้ม
ใช
มารับเองก็ได้หรือว่าใครอยากลองเปิดขายยกลูก
่
ตัวนี้ก็น่าลงทุน
ใช่ค่ะ อุ๊ยแบบว่าสเวตเตอร์ รีวิวขายเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุ้มจริงลูกค้า ใครจะรับลูกใหม่ชอช้าง33มาค่ะ โอ้โห พิมพ์กันมารัวมาก ใครไม่ทันรีวิวนะ
พี่คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ปอนค่ะ
พี่ปอนเห็นบ่อยมากเลยหนูเห็นทั้งอยู่ในสบายช็อปและ
ใช่
sabuyorder ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> พี่ปอนนะคะ
เป็นลูกค้าตัวยง
<laughs> ใครที่จะรับลูกใหม่นะลูกค้า 1,900 บาทเหมือนกันนะ ตัวนี้แม่เอาไปเลย
อะไรอ่ะมา
ราคา 1,900 ถูกมากนะ
นี่ ลูกค้า
จัดได้เลย อุ๊ย มีป้าย
แบรนด์นะคะ
อุ๊ย
ชอ 33 มาเลย
แพ็กกินโตนะแพรจะซื้อแบบนี้ให้ใส่ นี่
เป็นไงจะหนาว
โอ้โห
เราต้องหนาว เราใส่หนาวนะคะ ลูกค้า
แบรนด์ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีเลยลูกค้าไปดูเอา
อุ๊ย
นี่
ค่ะชอ 33เท่ากับ3มา
ปัก
อุ๊ยเลิศม
ขอบคุณค
ขอบคุณค่
าก
่ะ
พี่สีดาราเมื่อเช้าเหมือนเพิ่งสั่งงานกัก
ะ
YC ไป หนูจำได้ ลูกค้ามาเอาไปเลยมาเอาไปเลย
ลูกค้าตัวนี้เก็บเลยขายเดือนหน้านี่เดือนหน้านี่หนูไม่รู้ว่าของจะหมดไหมเพราะมันสวยมาก
ใช่ ลูกรีวิวไปรับเองลดเท่าไหร่คะบอส
ตัวนี้ ลูกรีวิวรับเองลูกเราลดอยู่เท่าไหร่นะจำไม่ได้ละ
เราลดอยู่ถ้าลูกเล็กอยู่200ค่ะ
200ค่ะพี่
ใช่ ส่วนลด200 บาทนะ พี่ปอนแจ้งน้องได้เลย หรือว่าพี่โอนหักยอดไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าในระบบมันจะรวมราคาเต็มไป โอนหักยอด 200 บาทไปได้เลยนะคะ
นี่
จำนวนตัวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะน้องกำลังนับให้อยู่พี่คะ
สวยเวอร์
อุ๊ย ตัวที่น้องไม้ถือก็น่ารัก แบบขนฟีขนแกะงานพวกแบบว่า
นี่งานยีนเด็ก
ลูกฟูก ยีนบุนวมอะไรพวกบุขนอะไรพวกนี้ก็มีติดไปนะลูกค้าสเวตเตอร์ก็มีติดคือค้ารวมทรงรวมแบบไปเลยนะ ราคา 1,900 บาทค่ะพี่ขา
งานสวยฉ่ำ
1,900 บาทนะ บอกเลยคุ้มงานเด็กอะราคานี้
แม่ใคร เป็นโกดังหรือว่าอยากเปิดโกดังหรือขายงานเด็กลองเอางานนี้ไป test หน้าเปิดตลาด
อุ้ยลูกฟูก
ใช่
มาก
หน้าลูกฟูก
ใช่
เดี๋ยวถ้าอยากได้เยอะๆเดี๋ยวคุยราคากับหนูหลังบ้าน
ใช่อุ๊ย
อาจจะลงให้อีกนิดหน่อยเพราะว่าตัวนี้ก็ขายถูกมากแล้วเพราะว่าเน้นจำน่วนแต่เดี๋ยวถ้าแม่ใช้เยอะๆคุยราคากันหลังบ้านได้
อุ๊ย ใช ใช่ โอ้โห แม่
ของหนูนะถ้าสเปคเหวี่ยงอะไรพวกนี้ลูกค้าแจ้งได้หมดเลยนะคะ ก็คือถึงลูกค้าจะตัดไปแบบ20ลูก100ลูกแต่ถ้าไปเปิดเนี่ยเปิดมาแล้วประมาณ10-20ลูกสเปคเหวี่ยงคืนทั้งล็อตหนูก็รับนะแม่
ใช่
ก็คือ
เรารับมาแล้ว
รับมาแล้วมันมีสเปคเหวี่ยงอย่าง 239G ใช่ไหมแต่เมื่อ่ก่อนคาร์ดิแกนหนาเกาหลีมันไม่ค่อยติดตัวยาวแต่2ล็อตหลังเนี่ยติดตัวยาวลูกค้าเอาไปเปิดแล้วมันเป็นตัวยาวเยอะลูกค้าเราจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าคนนี้ซื้อขายกับเรามานานไหม
<laughs> ใช ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องแบบว่ามีหลักฐานมีคลิปทุกลูกเราเรียนรู้กับลูกค้าอยู่แล้วลูกค้าคนนี้ประจำกับเราเชื่อใจใช้ความจริงใจต่อกันนะแม่ลูกค้าจริงใจกับเราเราจริงใจกับลูกค้าใช่ไหม
ใช่ อ่า
ลูกค้าแจ้งมาหนูก็เคลมเอา ให้เขาอะเป็นส่วนลดคือสมมุติว่าเราขายอยู่ 4,000 กว่าอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าลูกค้ามาติดตัวยาวส่งไปส่งกลับมีค่าส่งลูกค้าทำราคาได้เท่าไหร่กับกระสอบนี้คิดว่าลูกค้าอยากได้ต้นทุนเท่าไหร่หนูก็ฟันราคาส่วนลดหนูขาดทุนได้ไม่เป็นไรเพราะว่า คือ